เจริญพรญาติโยมผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลาย ก็กลับมาพบในรายการอริยทาสอริยธรรม วันนี้พระอาจารย์ก็จะมาพูดถึง บทที่ทำวัดเช้าและเป็นบทแปล นะได้สวดบททำวัดเช้าแล้วก็แปลให้ทุกท่านได้ รับฟังแล้วก็รับชมไป หลายท่านก็สามารถที่จะ สวดเจริญพระพุทธมนต์ตามได้เป็นหนังสือถ้าจะเป็นหนังสือที่ตรงกับที่พระอาจารย์ สวดมนต์ก็คือเป็นหนังสือของสวนโมกขพลารามหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ นะก็จะมี ลักษณะของพระโลกิตเตศวร นะพระอโลกิตเตศวร นะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสวนโมกนั่นเอง นะก็มีการสวดมนต์ทำวัดแปล นะก็มาพูดถึงธรรมะในช่วงเช้าที่มีการสวดมนต์ทำวัดแปลเนี่ยก็จะมาสาธยายแล้วจะมาขับขยาย ในบทที่แปลตามความหมายให้เข้าใจลึกซึ้งมากยิ่งกว่าที่เราสวดมนต์แล้วไม่ได้แปล นะบางท่านสวดมนต์แล้วไม่ได้แปล ก็วันนี้จะได้ฟังว่ามันแปลว่าอะไรบ้างแต่จะพูดใน บทที่สำคัญเท่านั้น เราสวดมนต์ทำวัดเช้าและทำวัดเย็นเนี่ยเราเป็นการสรรเสริญพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ นะแล้วก็ยังบททำวัดเช้าก็จะมีเสริมซึ่งเป็นปรมัตถธรรม ในบททำวัดเย็นไม่มีปรมัตถธรรมมากนัก ฉะนั้นเราจะมาพูดถึงในบททำวัดเช้าที่เป็นปรมัตถธรรมมากขึ้นสักหน่อย ในบทรัตนสูตรนะก็เราก็จะมีการสรรเสริญธรรมของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง นะเป็นการสรรเสริญในบทต่างๆเป็นการสรรเสริญธรรมของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นมันจะมีอยู่ในช่วงที่ขึ้นว่าอิทธตถาคโตโลเกอุปันโน พระตถาคตเจ้า พระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ เป็นบทที่ให้รู้ว่ามีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะที่เกิดขึ้นจริงๆในโลกนี้และก็เป็นผู้ที่ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เองตรัสรู้อะไร ตรัสรู้ในธรรมที่เป็นปรมัตถธรรมที่ไม่มีสภาวะความเป็นตัวตน รูปนามขันธ์ห้าเป็นเพียงสภาวะธรรม พวกแล้ว ก็บทนี้ก็จะมีการสาธยายว่า มยันตังธัมมังสุตวาเอวังชานามะ พวกเราเมื่อได้ฟังธรรมนั้นแล้วจึงได้รู้อย่างนี้ว่า คือเมื่อเกิดองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเนี่ยพระองค์ทรงขับขยายพระธรรมแสดงธรรมะที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงรู้ซึ่ง หาผู้ใดที่จะเข้าไปรู้ได้ยากยิ่ง ในธรรมอันประเสริฐที่อยู่ต่อหน้าต่อตาที่เป็นสภาวะธรรมล้วน ธรรมที่พระเจ้าทรงตรัสนั้นก็คือชาติปิตุขา แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ชราปิตุขาแม้ความแก่ก็เป็นทุกข์มรณะปิตุขังแม้ความตายก็เป็นทุกข์ ทุกข์ในความเกิดแก่เจ็บตาย ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเห็นก่อนที่จะออกบวช นั่นก็คือเป็นทูตซึ่งมาสื่อให้พระองค์ทรงเห็นถึงความ ไม่เที่ยงและเป็นภัยอันมหาศาลเป็นทุกข์อันใหญ่ยิ่ง ทีนี้เรามาดูว่าพระองค์ทรงเริ่มแรกเนี่ย ได้เห็นการเกิดแก่เจ็บตายแล้วก็ทรงไม่เคยเห็นทรงสงสัยมากถามนายชนะ ว่านี่คืออะไรนายชนะก็อธิบายและพระองค์ก็ทรงน้อมมาที่ตัวเองว่า เราต้องเป็นอย่างนี้ไหมเราต้อง แก่ต้องเจ็บต้องตายไหม แล้วก็ต้องกลับมาเกิดอีก แล้ว พ่อแม่เราพี่น้องเราประชาชนของเรา ท่านก็ทรงได้ทราบว่าทุกคนต้องเกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น นี่คือ ต้นเหตุเลยที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงออกบวช นะก็เมื่อทรงออกบวชแล้วท่านจึงค้นพบว่าที่แท้ ทุกอย่างที่ พระองค์ทรงเห็นเนี่ยมันเป็นสภาวะธรรม มันเป็นเหตุไกล การ เกิดการแก่การเจ็บและตายและกลับมาเกิดเนี่ยที่เวียนอยู่ในวัฏฏะ เป็นไซโคเป็นล้านล้านภพชาติเนี่ยใน31ภพภูมิ นะก็มี อรูปภพ4รูปภพ16เทวดา6ชั้น มนุษย์1อบายภูมิ4ที่เวียนกันอยู่อย่างนี้ไม่สามารถหลุดออกไปได้ก็เพราะว่ามันเกิดอุปทานในการยึดภพยึดชาติยึดตัวตนและยึดสิ่งที่เห็นทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ฉะนั้นในชาติปิตุขาเนี่ยความหมายก็คือการเกิดเนี่ยมันคือการเกิดขึ้น ที่เกิดการกระทบ และเกิดอวิชชาตั้งเห็นทางตากระทบทางตากระทบทางหูจมูกลิ้นกายและใจเกิดขึ้นแล้วมันก็ตั้งอยู่เสื่อมแล้วก็เสื่อมสลายแล้วก็ดับลงไปชั่วขณะจิต แค่ลัดนิ้วมือเดียว แค่ลัดนิ้วมือเดียวเท่านั้น นี่คือความหมายที่เป็นปรมัตถ์แต่ถ้าไม่เป็นปรมัตถ์ก็คือเราจะเห็นว่าคนนั้นเขาแก่นะเขาเจ็บนะแล้วเขาตายแล้วเขาเกิดขึ้นเติบโตขึ้นมาแล้วเขาก็เป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็แก่ชราแล้วก็เสื่อมตายอันนี้เป็นภาษาคน เป็นสภาวะที่ ถูกหลอกลวงทุกคนถูกหลอกลวงอยู่นะก็เกิดอวิชชานั่นเองคือความไม่รู้เมื่อเกิดการคอนแทคกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจ เราจึงยึดว่าลูกเราแม่เราพ่อเราทรัพย์สินเราบ้านเรา ที่ดินของเรา เขาว่าเรา เขารักเราเขาไม่รักเรา สิ่งนั้นสิ่งนี้ นี่ก็คือตัวทุกข์ที่เป็นทุกข์อย่างแสนสาหัสทำให้ ทุกคนเวียนว่ายตายเกิดเรียกว่าสัตว์นั่นแหละเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏไม่มีวันสิ้นสุด ฉะนั้นเมื่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงค้นพบที่แท้จริงแล้วมันมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่เสื่อมสลายและดับไปเกิดแก่เจ็บตายในภาษาคนแต่ภาษาธรรมก็เป็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่เสื่อมสลายและดับไปชั่วขณะจิตนั่นแหละเป็นปรมัตถธรรม และพระองค์ก็ทรงเข้าถึงความเป็นจริงว่าทุกสรรพสิ่งไม่เที่ยงเป็นทุกข์และไม่มีอยู่จริง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา พระองค์ทรงบอกว่าแม้ความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจทั้งหลายเนี่ยมันเป็นทุกข์ มันเป็นทุกข์ที่ การเกิดขึ้น และเราก็ ถึงเราจะมีความสุข ที่เห็นลูกเกิดขึ้นได้ทารกได้ลูกมา แต่นั่นก็คือความทุกข์ที่เขาเกิดมาแล้วเขาก็ต้อง หิวต้องเกิดต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเหมือนกับเราแต่ทุกคนไม่ได้มองตรงนี้ ทุกคนก็จะมองแค่ว่า เราได้ลูก ลูกเขาจะมาดูแลเราแต่บางท่านก็ไม่ดูแลหรือลูกบางท่านก็มาแล้วก็ทำให้เราต้องเสียใจทำให้เราดีใจ ทำให้เราต้องห่วงเขา ทำให้เราต้อง หลายๆอย่างซึ่ง นี่ก็คือความทุกข์นั่นเองความสุข ก็มีอยู่แต่ความสุขนั้นก็คือความทุกข์เพราะว่ามันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาซึ่งเราไม่รู้ว่ามันทุกข์ นะก็ ฉะนั้นเมื่อมีการเกิดแก่เจ็บตายแล้วก็มันต้องมีการ เขาเรียกว่าความโศกความร่ำไรรำพัน ลูกจะไปเรียนต่อต่างประเทศก็ร้องไห้คิดถึงลูกไม่อยากให้ลูกไปแต่เพื่ออนาคตเขาก็ให้เขาไป หรือเขาต้องจากเราไปไปแต่งงานใหม่หรือหนีเราไปไปอยู่กับคนอื่น หรือเขาต้องจากเราไปเสียชีวิตไป สิ่งที่เรารักเห็นไหมความโศกเศร้าลำพันลำพึงลำพัน เราบอกว่าเรารักลูกเราเรามีความสุขไม่หรอกเดี๋ยวเราก็ต้องโศกปริเทวะหรือเราต้องสิ้นชีวิตไปต้องจากเขาไปเราป่วยอยู่แล้วเราต้องจากเขาไป เราก็ โศกเศร้าเสียใจลำพึงลำพัน เห็นไหมคับแค้นใจเขา ทำร้ายเราเขาไม่ชอบเราลูกว่าเราให้เราเจ็บใจ ลูกทำให้เราต้องเศร้าหมอง ลูกทำให้เราต้องเสียใจ อันนี้พระอาจารย์ไม่ได้พูดในทำนองว่าลูกจะทำร้ายเราตลอดแต่พระอาจารย์จะมองเห็นว่าความสุขหรือความทุกข์มันก็คือตัวทุกข์ที่ต้องเวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะของจิตและทำให้เกิดไซโคลเป็นวงกว้างคือเวียนว่ายตายเกิดลูกต้องมาชดใช้พ่อแม่ต้องมาเกิดแล้วก็มาชดใช้กันเวียนว่ายกันอยู่อย่างนี้ไม่มีวันสิ้นสุด อัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์อย่างที่บอกประสบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ถ้ามันไม่เป็นที่รักที่พอใจแน่นอนมันเป็นทุกข์ ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ความพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์เห็นไหมก็ตรงอย่างที่บอก ทุกคนไม่มีทางที่จะอยู่ร่วมกันให้รักกันยังไงให้หวงแหนยังไง ให้กอดไว้ขังเขาไว้ เขาก็ไม่อยู่กับเราตลอดไปแน่นอน ขังเขาไว้ยังไงให้เขาอยู่กับเราเขาก็ เน่าเปื่อยสลายไป ก็ไม่มีแม้แต่เราเองก็เน่าเปื่อยสลายไป จะรักเขาไว้ได้ยังไง วัตถุทุกอย่างไม่มีทางที่จะอยู่ คู่โลกนี้ไปได้ตลอดชั่วนาตาปี เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นปีก็ต้องมีวันเสื่อมสลายตามกาลเวลาของเขา เราจะเห็นว่าเห็นไหมโลกก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปไปขุดค้นพบซากปรักหักพังค้นพบโครงกระดูกค้นพบสิ่งนั้นสิ่งนี้ มันก็ไม่ได้คงอยู่ ที่จะสวยงามมันอาจจะมาต้องพันปี หมื่นปี ร้อยปีหรือเป็นล้านล้านภพปีที่เป็นฟอสซิล เห็นไหมว่า มันก็เสื่อมสลายของมันตามกาลเวลาของมันไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน แต่สภาวะเหล่านั้นเป็นเหตุไกลทั้งหมด ที่ทุกคนนักวิทยาศาสตร์และพวกเราก็เรียนรู้เพื่อจะไป ค้นหามัน แต่ไม่มีใครเคยมาค้นหาในวงจิตใกล้เพื่อจะดับทุกข์ เพื่อจะได้พ้นโลกพ้นจากทุกข์พ้นใน31ภพภูมินั่นเอง ยัมปิชังนรพติตัมพิทุกขังมีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ ชัดเจน นะเราอยากได้สิ่งนี้ และเราไม่ได้เราอยากมีรถมีบ้านอย่างเขาอยากร่ำรวยอย่างเขา เขามีรถมีบ้านทำไมเราไม่มีเขาอาจจะโกงกินค้ายาเสพติดแต่เราก็ไปชื่นชมเขา เราไม่พอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ บางคนมีเป็นร้อยล้านพันล้านก็ยังไม่พอเราจะเห็นไหม รวยเท่าไหร่ก็ ถ้าไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีความพอดีมีความพอเพียงมีความสันโดษในทรัพย์สินของตนเอง ใช่ เราก็ทำมาหากินเพิ่มพูนได้แต่ไม่ได้เกิดความโลภ ที่จะ นำมาโดยความไม่ถูกต้องนะก็ มีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์เนี่ยแหละ สังคิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ว่าโดยย่ออุปทานทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ อุปทานในขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์นี่เขาสรุปแล้วนะ พระพุทธองค์ทรงสรุปแล้วว่าขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์เราก็มาดูว่าเสยยทิทางได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ รูปูปาทานขันโท ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูปที่เห็นทางตา แล้วก็เวทนูปาทาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเอาง่ายๆแล้วเกิดความรู้สึกเป็นความสุขทุกข์เฉยๆเวทนูปาทานขันโทเห็นไหม เรายึดมาแล้วคำว่าเวทนากับคำว่าอุปทานคำว่ารูปกับอุปทานรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสคิดนึกเนี่ยเขารวมอยู่ในตัวนี้กับอุปทานมารวมกันแล้วก็เป็นรูปูปาทานขันโทบาลีเขาจะผันสระอุเป็นสระอู นะก็เวทนูปาทานขันโทความรู้สึกที่เป็นสุขทุกข์เฉยๆมันยึดมั่นถือมั่นนั่นคือขันธ์ห้าที่ทุกข์นะ แล้วก็สัญญูความจำได้หมายรู้มันก็เป็นทุกข์ ฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นแล้วเราจำมันได้สิ่งที่เรารู้สึกสุขรู้สึกทุกข์เฉยๆแล้วเราจำมันได้ มันเป็นทุกข์หมดเลยเห็นไหม ยึดมั่นถือมั่นคือสัญญา ที่เขาบอกว่าโดยย่ออุปทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์สังขารูปาทานขันโทเมื่อเราเห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสสัมผัสคิดนึกมันปรุงแต่งเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ทางมโนจิตทางกายและทางนามทางรูปและทางนามฉะนั้นมันเป็นทั้งสภาวะแล้วก็เป็นทั้ง การที่เราเห็นทาง เป็น มหาภูตรูปสี่ ทางกายภาพก็เป็นดินน้ำไฟลมแล้วก็เป็นสภาวะในสภาวะสังขารที่ปรุงแต่งจิต มันหลอกเราฉะนั้นในสังขารก็เป็นตัวทุกข์ วิญญาณูปาทานขันโทสิ่งที่เห็นทางตาตามีหน้าที่แค่เห็นจิตมีหน้าที่แค่รู้สิ่งนั้นได้ยินสิ่งนั้นได้กลิ่นได้ลิ้มรสสัมผัสแล้วก็คิดนึกสิ่งต่างๆนั้น มีหน้าที่แค่รู้และเกิดและดับแต่เราก็ไปยึดว่า เป็นเราเห็น เป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้เราได้ยินเราได้กลิ่นเราลิ้มรสเราสัมผัสเราคิดนึก ฉะนั้นขันธ์ทั้งห้าที่สรุปตรงนี้ก็คือเป็นตัวทุกข์เยสังปริญญายะพุทธเจ้าทรงให้รู้รอบสิ่งเหล่านี้ ว่า มันเป็นทุกข์นะ เนี่ยพระเจ้าทรงเขาเรียกว่าพระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ทารมโนโสภควา จึงพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อยังทรงพระชนอยู่เอวังพหุลังสาวเกวิเนติ เนี่ยย่อมทรงแนะนำสาวกทั้งหลายเช่นนี้เป็นส่วนมากเราจะเห็นว่าพระเจ้าเนี่ย ส่วนมากเลยที่ท่านพูดถึงนี้ กับเรื่องนรกสวรรค์เนี่ยท่านมีคนถามท่านจะตอบ อย่างเช่นพระภิกษุองค์เนี่ยเน่าเปื่อยอยู่เนี่ย ใกล้จะตายแล้วพระเจ้าก็ส่งไปปฐมพยาบาลมีภิกษุถามว่าทำไมถึงเน่าเปื่อยขนาดนี้พระเจ้าบอกอดีตชาติเคยฆ่านกไว้เยอะ จับนกมาแล้วก็เอาไปขายที่เหลือก็มาหักขาหักปีกมันไม่ให้มันเดินเพื่อวันอื่นจะได้เอาไปขายต่อแล้วก็บางทีก็หลงลืมมันหรือขายไม่ออกมันก็เน่าตายท่านก็ปล่อยมัน ชาตินี้ท่านก็เลยต้องมา รับกรรมตัวนี้ เนี่ยท่านพูดเงี้ยเป็นการ ตอบคำถามแล้วก็ให้เห็นว่าการเวียนว่ายตายเกิดนี่มันเป็นทุกข์นะ มันต้องกระทำกรรมเบียดเบียนกันซึ่งกันและกันไม่เขาก็เราฉะนั้นแต่พระเจ้าทรงส่วนมากจะสอนในเรื่องขันธ์ห้าที่มันเป็นทุกข์เป็นอนิจจังทุกขังและอนัตตานั่นเอง รูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยง ก็ชัดเจนว่ารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสคิดนึกนี้มันเกิดขึ้นและดับไปมันไม่มีอยู่จริงแต่สภาวะธรรมนี้พระเจ้าทรงชี้ให้เห็นแต่พวกเราไม่มีทางเข้าถึงถ้ายังแค่ใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้รักษาศีลห้าแม้แต่พระภิกษุสงฆ์รักษาศีล227ข้อ ก็ยังไม่เห็นสภาวะเหล่านี้เลยฉะนั้นพระภิกษุสงฆ์จึงไม่ใช่เป็นพระอริยเจ้าเป็นพระอรหันต์ เวทนาอนิจจา ความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆมันก็ไม่เที่ยงมันเป็นอนิจจาทั้งหลายเนี่ยอนิจจาแปลว่าความรู้สึกความสุข ทั้งหลายเนี่ย เยอะแยะมากมายที่เกิดขึ้นกับ ใจเราทุกคนเนี่ยที่เห็นทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยแล้วก็ทุกข์เนี่ย ที่มีอยู่มากมายทั้งหลายเนี่ยแล้วก็ความเฉยๆที่เกิดขึ้นอยู่มากมายทั้งหลายเนี่ย มันเกิดระดับมันไม่เที่ยง เราไม่เห็น มีแต่การเจริญสติเท่านั้น สัญญาอนิจจาเห็นไหมว่าสัญญามันก็ไม่เที่ยง ความจำได้หมายรู้นี้มันไม่มีอยู่จริงนะ แต่เราก็ไปยึดมันว่าเนี่ยมันเป็น ต้นไม้มันเป็นดอกไม้นะใบไม้ชนิดนี้นะว่านชนิดนี้นะราคาเท่านี้เท่านี้ มันเป็นสัญญาทั้งนั้นเลยเกิดจากความรู้สึกเกิดจากการปรุงแต่งของจิตทั้งนั้นเลยเกิดจากการที่ได้ยิน เห็น ได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสสัมผัสและคิดนึกทั้งนั้นเลย สังขารเห็นไหมมันปรุงแต่งเราวิญญาณมันไม่เที่ยงสิ่งที่ไปรู้ทางตาหูจมูกลิ้นใจมีหน้าที่แค่รู้แล้วมันก็ดับลง ตอนนี้แหละสภาวะธรรมเหล่านี้พุทธเจ้าทรงบอกว่าอันหนึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลายส่วนมากเห็นไหมมีส่วนคือการจำแนกตามที่บอกมาเนี่ย ท่านจะบอกว่า ไอ้ตัวสิ่งเหล่านี้ท่านสอนสาวกที่เป็นพระภิกษุสงฆ์ท่านสอนพระภิกษุสงฆ์ แล้วก็ พระเสขะคือผู้ที่ ยัง ร่ำเรียน ปฏิบัติกรรมฐานอยู่ก็คือตั้งแต่โสดาบันสกทาคาและก็อนาคาแต่พระอรหันต์ท่านไม่ต้องมาเรียนแล้วเพราะท่านสิ้นแล้วสิ้นกิเลสไปแล้ว นะก็ถึงยังมีชีวิตอยู่แต่ถือว่ากิเลสนี่ไม่มีแล้วเกิดการกระทบแล้วไม่มีการปรุงแต่งและไม่ทำให้ทุกข์แล้ว พอได้สลัดคืนซึ่งอาสวะกิเลสสิ้นหมดแล้วที่เรียกว่านิพพาน ดังนั้นคำว่านิพพานก็ไม่ใช่สภาวะที่เราจะไปเมืองนิพพาน นะถ้าใครสอนอย่างนี้ก็แปลว่าสอนผิดไปพบพระพุทธเจ้า นั่งคุยไปนู่นไปนี่ยังเป็นมายาจิตทั้งหมด เป็นการสอนให้ไปท่องเที่ยวยังติดในภพในชาติก็เป็นรูปูปาทานขันโทเห็นไหมยังเป็น ยึดในรูปอยู่ยึดในเสียงยึดในกลิ่นที่ได้กลิ่นยึดในสัมผัสคิดนึก ในลิ้มรสต่างๆฉะนั้น อยากให้โยมทุกท่านได้พิจารณาวิเคราะห์ว่าสิ่งที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสเนี่ย มันมีความหมายเป็นในว่าทุกสรรพสิ่งเนี่ยมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์และไม่มีอยู่จริงแล้วท่านก็มาพูดถึงว่ารูปังอนัตตา สิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันไม่มีอยู่จริง แต่เราไม่มีทางเห็นถ้าเราไม่ได้เจริญสติกรรมฐานอย่างแท้จริงแล้วก็ได้เห็นตามสภาวะตามความจริง ได้แค่คิดนึกแล้วก็ฟังพระภิกษุหรือครูบาอาจารย์สอน ว่ารูปมันไม่เที่ยงนะหรือสวดมนต์กันทุกวัน สวดทำวัดเช้าทำวัดเย็นทุกวันแล้วก็กล่าวอยู่อย่างนั้นแต่ แม้แต่พระก็เหมือนตะหลิวไม่รู้รสแกงก็อยู่กับธรรม อยู่กับสภาวะธรรมเป็นนักบวชที่ใกล้ที่สุดที่ แต่ยัง ไม่สามารถที่จะเข้าถึงเพราะเอาแต่สวดมนต์เอาแต่ กิจนิมนต์ต่างๆเอาแต่ ไปทำในสิ่งที่เป็นเรื่องของโลกไม่ได้มาทำในสิ่งที่เป็นสภาวะธรรมหรือเจริญสติจนเห็นสภาวะธรรมที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาและจะได้รู้ว่าขันธ์ทั้งห้ามันเป็นตัวทุกข์ ก็เลยทำให้ทุกคนต้องตกอยู่ในชาติยาคือความเกิด ชรามรเดนะและตกอยู่ในความแก่ โสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจทั้งหลาย เนี่ยทุกโคตินาเป็นผู้ถูกความทุกข์อย่างเอาแล้วคือทุกคนหนีไม่พ้นเพราะว่าเราไม่ได้ มารู้ตามความเป็นจริงซึ่งในอริยสัจสี่ทุกสมุทัยนิโรธมรรคว่าที่แท้ทุกอย่างเป็นอนิจจังทุกขังได้ยังไงเอาแต่ฟังเอาแต่พูดแต่เข้าไม่ถึงซึ่งสภาวะธรรมที่อยู่ต่อหน้าต่อตาก็ยากและไม่มีทางที่จะพ้นทุกข์ ทุกขปเรตาเป็นผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้วเห็นไหมทุกคนหนีไม่พ้นที่จะต้องทุกข์ ในความทุกข์เหล่านั้น และท่านก็บอกว่าทำไฉนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงปรากฏชัดแก่เราได้ จีระปรินิพุตตัมปิตังภควันตังอุทิสอรหันตังสัมมาสัมพุทธัง ฟังให้ดีนะเราทั้งหลายอุทิศเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองแม้ปรินิพพานนานแล้ว เป็นผู้มีศรัทธาออกบวชจากเรือนชัดเจน ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้วฉะนั้นตราบใดที่ทุกท่านยังเกี่ยวข้องกับเรือนอยู่ยังไม่เป็นนักบวชคุณไม่มีทางเข้าถึงที่เขาบอกว่า ฆราวาสก็บรรลุธรรมได้ข้าพเจ้าขอยืนยันว่าเป็นคำพูดที่ไม่ถูกต้องเป็นคำพูดที่ คุณถ้าบรรลุธรรมได้ก็บรรลุธรรมได้ถ้าจะได้ก็ได้ในแค่เบื้องต้นไม่มีทางที่สิ้นอาสวะเพราะเท่าที่ดู พระมันเป็นสิ่งที่ต้องเดินจากเดินกรรมฐานเป็นสิ่งที่ต้องเดินด้วยญาณด้วยกรรมฐานเท่านั้นสวดมนต์รักษาศีลเป็นเพียงบาทฐาน แกว่งได้ยังไม่ได้เข้าถึงไม่เห็นสภาวะเพราะสภาวะนั้นละเอียดมากๆที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาซึ่งเกิดการกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจและเกิด ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่มีอยู่จริงชั่วขณะจิต แต่เราเข้าไม่ถึง ประพฤติอยู่ซึ่งพรหมจรรย์พรหมจรรย์นั้นก็คือ ภิกขูนังสิกขาสาชีวสมาปันนาถึงพร้อมด้วยสิกขาและธรรมอันเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตของภิกษุทั้งหลาย คือรักษาพรหมจรรย์คือบวชและรักษาพรหมจรรย์คือการทำ สติปัฏฐานสี่อยู่ในทานศีลและภาวนาทานเขาเรียกว่าศีลสิกขาปัญญาสิกขาแล้วก็สมาธิสิกขาศีลสมาธิปัญญาสิกขานั่นเอง นะก็อยากให้โยมทุกท่านได้เห็นว่านี่ก็คือ บทธรรมที่เป็นปรมัตถธรรมที่เราสวดในธรรมวัดเช้าซึ่งมีความสำคัญมากฉะนั้น วันนี้พระอาจารย์ก็หวังว่าโยมทุกท่านเนี่ยถ้าได้สวดมนต์แล้วอย่าสวดเร็วและควรจะสวดบทธรรมวัดแปล เพื่อเราจะได้น้อมระลึกถึงบทธรรมนั้นย้ำแล้วย้ำอีกทุกวันทุกเช้า ย้ำแล้วย้ำอีกทุกเย็นเพื่อให้เข้าไปมโนจิตวิญญาณทำให้เราระลึกได้ว่าธรรมะของเจ้ามันจะออกมาเองว่าธรรมะพุทธเจ้าเนี่ย จะได้สภาวะในจิตในใจได้ธรรมที่เกิดขึ้นในใจของเรา ซึมซับเข้าไปสวดมนต์ช้าๆแล้วแปล สัพเพสังขารานิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป เนี่ยเราแปลแล้วเราน้อมให้ระลึกนึกถึง ธรรมแต่ละตัวที่ตรัสพระพุทธเจ้าทรงตรัสออกมาแล้วเราได้สวดสรรเสริญเนี่ยได้เข้าใจในความหมายและเราจะได้รู้ว่า ธรรมพุทธเจ้าเนี่ยมันมีทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด และเราจะได้เข้าใจความหมายไม่ใช่เป็นนกแก้วนกขุนทองเจริญพร